อัคคีครุ พลุพุ่งสูงส่องฟ้า แสงเพลิงจ้าแดงฉานปานเลือดไหล ทั่วแดนดินพินาศสิ้นด้วยฟืนไฟ เสียงโหยไห้ดังระงมโหมธรณิน แม้เทวันไม่อาจกลั้นความอาดูร เมืองคุมะโมะโตะสูญทิ้งบ้านเรือนพากันหนี เกิดเหตุการณ์อาฟเตอร์ช็อก หลังพฤหัสบดี แผ่นดินไหวคราวนี้ซี้หลายพัน เกิดจากธรรมชาติหรือไฉน ภูเขาไฟอาโซะเกาะคิวชูเกิดปะทุดังสนั่น ประชาชนอพยพหลบหนีพลัน คนพันหน้าซ่าส์หมาว้ออย่างฉันนั้นขอวอน กำลังใจส่งไปที่เจแปน แด่ดินแดนอาทิตย์อุทัยในวันก่อน เราคนไทยทั้งหลายขออวยพร จบร่ายกลอน อาริกาโต โตเกียวเอ่ย โดโม อาริกาโต กุไซมัตตะ